วันนี้เราจะมาทำสีผมใหม่
จะมาทำสีผมสีอะไรเนาะ
อืมนั่นน่ะสีสีอะไรดี
ใช่แต่มันจะเป็นโทนโทนปิดผมขาวถ้าแดงประกายม่วงใช่ปิดผมขาวได้ด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อืม
แต่มันจะทึบนะให้มันปลายมันไม่ต้องสว่างขนาดนี้ไหมเอาเป็นน้ำตาลออกหม่นๆอมแดงนิดนึงติด
อะไร
ล้างผมไหมคะ
จ้ะล้างผมก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็มาใส่ตัวเชื่อมแกนผม เขาว่าผมมันจะไม่เสียใช่ไหม
ใช่
มันรู้สึกว่ามันเหมือนมีวอลลุ่มเนาะ มัน
ก็เหมือนก่อนที่เราจะลงสีเหมือนเราเอาตัวตัวผมอะ
อ
ตัวบำรุงไปืล็อกผมให้มันมันเป็นอย่างนี้ยค่ะ
ม อ๋อ
ใช่
มันมันมันมีน้ำหนักอ่ะ
ถ้าโดนเคมีแล้วมันก็คลายคลายแต่มันก็ยังล็อกไว้อย่างนี้ถ้าเราไม่ลงก็คือมันสามารถขาดได้
อ๋อ อ๋อ อันนี้เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่แบบว่า ได้ทำแบบเนี้ย คือปกติร้านเขาจะไม่ไม่ไม่ค่อยแนะนำอะไรแบบนี้นะ
ใช่
ชอบบรรยากาศสวยดี เสร็จแล้วจ้า ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วเนาะ
หมายถึงนี้
แป๊บแป๊บเดียวเอง
ใช่เดียว
ไม่นานเลย ตอนแรกก็หิวแรงนะแต่กินไปกินมาก็อิ่มพอแล้ว มามากินลูกชิ้น หิวมากเลยไม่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 ได้กินข้าวตอนกลางวันฮะร้อนดูบรรยากาศข้างหลังอืม